คลิปนี้ค่ะเราก็มีเรื่องราวย้อนวันวานGOT7นะคะ เรื่องสนุกๆเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะคุณผู้ชม จินยองค่ะบอกว่าเพิ่งเมื่อคืนนี้เองเลย ผมกำลังจะนอนห่มผ้าแล้วด้วยนะ แต่แจ็คสันยุกยอมแบบแบบมา rap battle กันที่ห้องข้างๆ ผมแกล้งทำเป็นหลับ แต่ได้ยินหมดเลยอะ ยุกยอมเขาบอกว่าตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนพี่แจ็คสันเริ่มมานอนด้วยกันที่ห้องเรา เรากำลังอึนๆนอนไม่หลับพี่แจ็คสันก็พูดขึ้นมาว่ามา freestyle rap battle กันหน่อยไหม แล้วหลังจากนั้นเราก็แรปแบบมั่วซั่วไปหมด แรปไปก็พูดกันว่าพี่จูเนียร์ต้องตื่นแน่เลย เราเสียงเบาๆกันเถอะ แต่พี่เขาก็ได้ยินหมดเลยเหรอเนี่ย ผมคิดว่าพี่เขาหลับอยู่ซะอีก เจบีค่ะก็เล่าว่าผมตั้งใจจะเล่นคอมพิวเตอร์สักหน่อยเลยออกมาที่ห้องนั่งเล่น แต่ได้ยินเสียงแรปเลยบ่นไปว่าพวกนายทำอะไรกันนะ กลางดึกแล้วทำไมยังส่งเสียงดังหนวกหู แล้วก็เดินเข้าไปดูที่ห้องนะคะ จากนั้นผมก็ อะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้มาลุ้นกันค่ะ แจ็คสันค่ะบอกว่าหลังจากนั้น 5 นาทีเป๊ะ พี่จะบอมก็มาแรปกับพวกเราครับ นึกว่าจะมาห้ามน้องๆนะคะ ที่ไหนได้ค่ะ เจบี ค่ะ ก็มาร่วมวงนะคะ มา rap battle กับพวกน้องๆ GOT7 นั่นเองนะคะคุณผู้ชมโอ้โห ก็เรียกได้ว่าเป็นความน่ารักของหนุ่มๆ GOT7 นะคะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมเข้ามากด Subscribe นะคะ แล้วก็เข้ามาพูดคุยเม้าท์มอยกันนะคะ ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า